เอาละครับบิ๊กบอสตอนนี้พร้อมออกสตาร์ทแล้ว
วอร์มไปแล้วนะครับวอร์มไปแล้ว
ตอนนี้เราจะทำการแข่งขันเลยนะครับเรามาดูกันครับบิ๊กบอสครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับรุ่นนี้นะครับในรุ่น Honda เอ็ม เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Super Star นะครับ ไปแล้วนะครับ turn หนึ่งนะครับยังไม่มีธงเหลืองโบกสะบัดยังไม่มีปัญหานะครับ หมายเลขเจ็ดสิบสี่นะครับ หมายเลขเจ็ดสิบสี่วัชรินทร์นะครับ วัชรินทร์ทับทิมอ่อนนะครับ
ตอนนี้ออกมาแล้วในช่วงของการออกสตาร์ทสำหรับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Super Star นะครับมาเรามาลุ้นกันดูนะครับในขณะนี้ในส่วนของนักแข่งหมายเลขเจ็ดสิบสี่นะครับ เจ็ดสิบหกนะครับเจ็ดสิบหก ตอนนี้กับ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Super Star นะครับแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตทีวีติดตามชมเราจะเห็นนะครับว่ายุวชนในรุ่นนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากบริษัท เอ พี Honda นะครับทั้งนักแข่ง Honda Racing School นะครับแล้วก็ณขณะนี้จากผลของการ qualify นั้นณรงค์รณวัฒน์กลันตานนท์นะครับ ณรงค์รณวัฒน์กลันตานนท์ เจ็ดสิบแปดครับณัฐวุฒินาชัยลานนะครับตอนนี้โอ้โดนเสียบขึ้นไปแล้วมาแต่ว่ายังอยู่โค้งนอกโค้งในกันนะครับ โอ้โห ในการแข่งขันรุ่นนี้ ซุปเปอร์สตาร์นะครับ อายุไม่เกินสิบหกปี เจ็ดสิบหกนี่ qualify มาตำแหน่งที่หนึ่งนะครับณรงค์รณวัฒน์กลันตานนท์ครับ สำหรับหมายเลขเจ็ดสิบหก จาก Honda พี ที ที Challenger ติ๊งนตช็อป เค วาย ที ไอ ซี วาย เอส เอส นกจูเนอร์แล้วก็โดนไล่แซงแล้วก็ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับโดยหมายเลขเจ็ดสิบแปดณัฐวุฒินาชัยลานเนี่ยเอาคืนจนได้ครับณัฐวุฒิก็ต้องเอาคืนอีกครั้งหนึ่งครับ เพิ่งจะรอบแรกเองใส่กันเต็มแม็กเต็มเหนียวแล้ว
ครับรุ่นนี้นะนี่ครับทิติพงศ์วโรกรนะครับติงโนตนะครับว่าชูมือนะครับติงโน
นี่ติงโนต แล้วก็น้องสาว
ตมาสู้สู้
แล้วก็ป๋านก
ป่านกด้วยนะครับ
เชียร์กันหน้าดูเลยนะ
ทีมงานของ
เชียร์หมายเลขเจ็ดหกครับเชียร์หมายเลขเจ็ดหกให้แซงเจ็ดแปดเอาคืนอีกแล้ว
เสียนกนะครับ
เจ็ดสิบแปดนะครับณัฐวุฒินาชัยลานเนี่ย มาเผลอเป็นไม่ได้นะครับเผลอเป็นไม่ได้ แกแรงเหมือนกันครับตอนนี้
ครับตอนนี้นะครับดูเกมการแข่งขันทางจอ จานส้ม ไอ พี เอ็ม นะครับช่องหนึ่งร้อยแปด มอเตอร์สปอร์ตนะครับกับเกมแข่งขันในรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ เอ็กซ์ MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Super Star นะครับยังไล่เบียดกันอยู่นะครับหมายเลขเจ็ดสิบหกและหมายเลขเจ็ดสิบแปดตำแหน่งที่หนึ่งที่สองนะครับยังไม่รู้นะครับว่าใครเป็นใครแต่ที่นำอยู่ตอนนี้นะครับ หมายเลขเจ็ดสิบแปดหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นณัฐวุฒินาชัยลานนะครับ ส่วนอันดับที่สองก็ยังติดอยู่นะครับยังติดอยู่
อันดับที่สองก็เป็นผู้ที่ qualify ตำแหน่งที่หนึ่งสำหรับณรงค์รณวัฒน์กลันตานนท์ครับ
ครับ
เป็นเด็กของติงโนต
ติงโน้ตนะครับทิติพงษ์วโลกรนะครับ
อ่า อ้าวอยู่ที่สองซะแล้วต้องมาไล่หมายเลขเจ็ดแปดรู้สึกเจ็ดแปดจะแรงนะบิ๊กบอส
ครับเจ็ดสิบแปดนี่เริ่มไม่แน่นะครับเพราะว่าเจ็ดสิบหกนี่ก็ยังขี่สไตล์แบบเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่เลยนี้เลยนะครับมามีการสะดุดเล็กน้อยนะครับเกือบไปสำหรับหมายเลขเจ็ดสิบหกนะครับเกือบไปแล้วมีสะดุดหน่อยหนึ่ง มาดูหมายเลขเจ็ดสิบแปดนะครับเปิดคันเร่งเต็มที่เลยนะครับ <laughs> หมายเลขเจ็ดสิบแปดนะครับ ณัฐวุฒินาชัยลานอันดับที่สองครับหมายเลขเจ็ดสิบหกนะครับ ดูนะชิดเข้ามาแล้วนะครับชิดเข้ามานี่ตำแหน่งของผู้ตามแล้วก็ผู้นำนะครับ ขึ้นมานำแล้วนะครับหมายเลขเจ็ดสิบหกครับตอนนี้หมายเลขเจ็ดสิบหกขึ้นมานำ
เขาบอกว่าตอนนี้เรากำลังแก้สัญญาณให้สำหรับสัญญาณที่กระตุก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 มาพรทิพาภูดวงดาดแหมก็บอกว่านี่บอกว่าอดใจรอขอบคุณครับโอเคมาแล้วแต่กระตุกกระตุกอ่ะเดี๋ยวที่กรุงเทพกำลังแก้ให้นะครับกำลังแก้สัญญาณเดี๋ยวแก้ไปแก้มาเจ้าหน้าที่ ไอ พี เอ็ม จะแก้หมดเลยนะเนี่ย <laughs> แก้จะหมดตัวแล้ว แหมเจ๊เจ๊เจ๊ดวงใจเย็นๆเดี๋ยวจะได้เห็นแน่น้องบูสิทธิพรในรุ่นในรุ่น เอ็ม เอส เอ็กซ์ อ่า Sport Mini เอาละครับตอนนี้ต้องบอกว่าณขณะนี้เดี๋ยวในช่วงของการแข่งขันของเรานอกเหนือจากนี้นะครับก็ในสาย B สำหรับ Honda Thailand Dream Cup นั้นสถานีวิทยุของการถ่ายทอดสดเสียงนะครับเดี๋ยว Big Boss จะเป็นผู้ให้เสียงที่จังหวัดน่านแฟนๆ Motorsport ที วี ก็เปิดชมกันได้นะครับเปิดฟังกันได้ใน หนึ่งร้อยจุดสองห้า Radio ธนันชัยนะครับ นี่นอกเหนือเราจะจากการถ่ายทอดสดจานส้ม ไอ พี เอ็ม แล้วเราจะมีการ อัดเสียงรายการนะครับนี่เรามาฟังเสียงบิ๊กบอส
วิทยุธุรกิจนะครับของจังหวัดน่านก็ยินดีนะครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังด้วยนะครับที่อยู่ทางขึ้นธนัญชัยเรดิโอ หนึ่งร้อยจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์วิทยุธุรกิจจากจังหวัดน่านนะครับตอนนี้เราถ่ายทอดสดโดยตรงมาจากสนามไทยแลนด์เซอร์กิตนครชัยศรีนะครับท่านผู้ฟังที่ต้องการอยากจะชมบรรยากาศของทางสนามนั้นถ้ามีจานสีส้ม ไอ พี เอ็ม นะครับช่องหนึ่งร้อยแปดนะครับเปิดชมกันได้แต่ตอนนี้เราถ่ายทอดลิงก์สัญญาณจากสนามไทยแลนด์เซอร์กิตนะครับไปทางคลื่นวิทยุธนัญชัยเรดิโอ หนึ่งร้อยจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับวิทยุธุรกิจจังหวัดน่านนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงภาคทางทีวีครับโดยคุณตุ๊ตุพรเทพไลเบญจรงค์นะครับ
เอาละครับตอนนี้ในการแข่งขันของเราในขณะนี้นะครับทำการถ่ายทอดสดจากสนาม Thailand Circuit นะครับ Big Boss
ครับตอนนี้ก็มีเกมการแข่งขันนะครับ
เราต้องบอกว่าในการแข่งขันครั้งนี้นะครับในส่วนของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Super Star นะครับปล่อยให้ Big Boss นี่อัดเสียงรายการวิทยุนะครับจังหวัดน่านกันไปนะครับแต่ตอนนี้เรามาฟังเสียงตุ๊ตู่นะครับภาคจานส้ม ไอ พี เอ็ม นะครับเราอัดเสียงพร้อมกันโอ้โหเสียงไม่ตีกันนะโอ้โหจานส้มจานส้ม ไอ พี เอ็ม บอกว่าไอ้สองคนนี้เนี่ยโอ้โหไอ้พิธีกรสองคนนี้สามารถพูดสวนทางกันได้นะ เรามาดูการแข่งขันกันนะครับต้องบอกว่าในขณะนี้หมายเลขเจ็ดสิบหก ณรงค์รณวัฒน์กลันตานนท์นะครับ ไฟมาจนขึ้นมาตำแหน่งที่หนึ่งในขณะที่ณัฐวุฒินาชัยลานหมายเลขเจ็ดสิบแปด ต้องบอกว่าในส่วนของการแข่งขันเนี่ยณัฐวุฒินาชัยลานดูเหมือนว่าจะตัวนี้ใหญ่บิ๊กบึ้มกว่านะครับ เอาละครับโค้งต่อโค้งนะครับในการแข่งขันในขณะนี้ มอเตอร์สปอร์ตทีวีจานส้ม ไอ พี เอ็ม นะครับ ออกมายาวๆนะครับสำหรับณรงค์รณวัฒน์จากเวลาของการ qualify หนึ่งนาทีสี่สิบเก้าจุดห้าหกเจ็ดเป็นเวลาต่อรอบที่ดีนะครับในขณะที่ณัฐวุฒินาชัยลานนั้นหนึ่งนาทีสี่สิบเก้าจุดหกแปดสี่ครับแหมบางทีเสียงผมอาจจะมีเสียงบิ๊กบอสนี่สอดแทรกบ้างนะครับเพราะว่ามีการอัดเสียงวิทยุนะครับอยู่ข้างๆตรงนี้ด้วยเพื่อไปจังหวัดน่านจังหวัดน่านเพื่อให้แฟนๆทางบ้านได้รับฟังด้วยนะครับ และในขณะนี้ครับ เรามาดูในขณะนี้ หมายเลขเจ็ดสิบหกครับมาณัฐวุฒินาชัยลานตามหลังมาแล้วตามหลังมาแล้วครับบิ๊กบอสครับณัฐวุฒินาชัยลานตอนนี้ เอาแล้วแล้วก็ขึ้นมาแล้วนะครับสวนทางตรงครับบิ๊กบอส
มันสนุกตื่นเต้นเร้าใจเหลือเกินนะครับนี่เราภาคออกทีวีแล้วก็ภาคออกทางวิทยุสื่อวิทยุนะครับ วิทยุชุมชนจังหวัดน่านด้วยนะครับทาง หนึ่งร้อยจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ
มาตอนนี้เจ้าตัวเล็กโดนหมายเลขเจ็ดสิบแปดขึ้นหน้ามาอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหนี่
โอ้ โหณัฐวุฒินาชัยลานขึ้นหน้ามาอีกครั้งตัวเล็กของเรานะลงรณวัฒน์ไม่ยอมครับกดมาอีกครั้งหนึ่งครับบิ๊กบอส
ถ้า ครับอันดับที่สามนี่เป็นของอนุกูลกาบแก้วนะครับโอ้โหนี่ก็ไล่บี้เข้ามาเหมือนกันนะครับแต่มาสนุกตื่นเต้นที่คู่คู่นำนี้นะครับอันดับที่หนึ่งและอันดับที่สองนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามจานส้มอยู่นะครับแล้วก็ท่านผู้ฟังด้วยนะครับที่ทางจังหวัดน่านนะครับธนัญชัยเรดิโอ หนึ่งร้อยจุดสองห้า วิทยุธุรกิจนะครับ
เราต้องบอกว่าการแข่งขันในครั้งนี้นะครับจากสนาม Thailand Circuit นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับรถจักรยานยนต์ Honda เครื่องดื่มสิงห์ พี ที ที ลูบิแคนยางรถจักรยานยนต์วีระเบอร์ชกอัพแกสซี่มอเตอร์สปอร์ตทีวีครับ ขอบคุณสำหรับสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยครับและสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันครับหมายเลขเจ็ดสิบหกนะครับณรงค์รณวัฒน์กลันตานนท์นะครับยังเป็นผู้นำอยู่ครับณขณะนี้
โอ้โห อันนี้เป็นเด็กสร้างของทิติพงศ์วโรกรหรือเปล่า
เราต้องบอกว่าบิ๊กบอสในช่วงของการแข่งขันที่เราจะทำการแข่งขันหลังจากรุ่นนี้นะครับเราจะถ่ายทอดเสียงให้กับท่านผู้ชม
ครับ
ทางจังหวัดน่านนะครับโดยแจ็คจงเกษมน่านนะครับโดยถ่ายทอด
หมายเลขห้าสิบแปดหมายเลขหนึ่งร้อยห้าสิบแปดหมายเลขหนึ่งห้าแปดนะครับก็จะถ่ายทอดสดทางวิทยุธนัญชัยเรดิโอหนึ่งร้อยจุดสองห้าด้วยนะครับ
อ่า ในสายบี ต่อจากรุ่นนี้ครับต่อจากรุ่นนี้ครับบิ๊กบอส
ต่อจากรุ่นนี้นะครับท่านผู้ฟังที่อยู่ทางจังหวัดน่านนะครับ
เอาละครับบิ๊กบอสตอนนี้ณัฐวุฒินาชัยลานเหลือสามรอบการแข่งขันครับ
ว่าไงครับ อีกสามรอบสนามนะครับมา
เป็น Honda MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
โอ้ ย
Super Star เสียบขึ้นมาแล้วตัวเล็กไม่ยอมตัวเล็กไม่ยอมตัวเล็กไม่ยอมยอมให้ทางตรงขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วบิ๊กบอส
มานั่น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  นั่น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 โอ้โห ดูใครจะพลิกก่อนครับป้า
โอ้โหตัวใหญ่เอาไปกินอีกแล้ว
หมายเลขเจ็ดสิบแปดพลิกก่อนนะครับหมายเลขเจ็ดสิบหกก็ยังไล่อยู่นะครับ
อ่าณัฐวุฒินาชัยลานครับณรงค์รณวัฒน์กลันตานนท์เนี่ยโอ้โหตัวเล็กแต่ว่าแสบครับ
แสบไหมฮะ
แสบสิแสบเสียว
แสบแบบว่าขี่แบบอร่อยด้วยนะฮะสะใจท่านผู้ชมนะครับ
แหม ก็เป็นโอกาสดีๆนะครับของแฟนๆจังหวัดน่านเราเคยไปแข่งขันที่เทคนิคจังหวัดน่านที่ไปแข่ง FMSCT Thailand Supercross กันนะครับในครั้งนั้น
นั่นน่ะ ครับ ครับ
ก็อย่าลืมนะครับในสิ้นปีก็จะมีที่จังหวัดแพร่ด้วย
อ่าใกล้ๆจังหวัดน่านนะครับ
อ่าปิดท้ายของแม่เลี้ยงติ๊ก
ครับ
อ่าแม่เลี้ยงติ๊กอ่า
ก็ตอนนี้ เราก็ได้ลิงก์สัญญาณนะครับไปทางคลื่นวิทยุชุมชนจังหวัดน่านด้วยนะครับเพื่อให้ท่านผู้ฟังที่ติดตามฟัง หนึ่งร้อยจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์เนี่ยได้ชมนะฮะได้ได้ฟังเสียงก็คงจะส่งแรงใจมาเชียร์หมายเลข หนึ่งห้าแปดนะครับแจ็คจงเกษมจากจังหวัดน่านนะครับ
ใครอ่ะอ๋อแจ็คจงเกษมน่าน
โอ้โหตอนนี้เราหากินหลายทาง ทางทีวีก็ภาคออก
<laughs> ก็ต้องขอบคุณครับนะอาจารย์ที่ส่งมาให้
ทางวิทยุก็ไปได้
อ่าตอนนี้ในขณะนี้การแข่งขันยังดำเนินอยู่นะครับต้องบอกว่าหมายเลขเจ็ดสิบแปดเนี่ยค่อนข้างอยู่ตัวใหญ่ได้เปรียบนิดนึงแต่ว่าพอถึงทางตรงเนี่ยตัวเล็กก็จะพลิกล็อกกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเอาละครับดูตัวเล็กดีๆครับบิ๊กบอส
ครับ ครับมัน
ณรงค์รณวัฒน์กลันตานนท์นี่ไม่ยอมที่สามยังเป็นของหมายเลขหกแปดอนุกูลกาบแก้ว
ครับ
ที่สี่นิติพงษ์แสงสว่างที่ห้า
ครับนี่
เจ็ดสิบห้าเป็นผู้หญิงครับเมฆรัตน์คีดากลันตานนท์ที่หกเป็นหมายเลขหกสิบห้าณัฐพลอรุณชาติที่เจ็ดหมายเลขเจ็ดสิบสี่วัชรินทร์ทับทิมอ่อนที่แปดหมายเลขเจ็ดสิบเก้ากิรติแย้มบำกาที่เก้านะครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดสุทธิพจน์พัชรีธรน้องไม้ป่วนเมือง
และหมายเลข
และที่สิบครับหมายเลขหกสิบเก้าทวัชชัยทวี ทวีอะไร
ทวีชา
ชาอย่างเดียวเหรอ
<laughs>
การแข่งขันยังดำเนินต่อครับบิ๊กบอสเจ็ดสิบหกขึ้นมาอีกแล้ว
มาคู่นี้จะเหมือนคู่เมื่อกี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ขึ้นมาแล้วครับบิ๊กบอสอาจจะเข้าเส้นพร้อมๆกันทำให้เรางง
ตำแหน่งนี้เปลี่ยนอีกแล้วนะครับอันดับท้ายๆนี่เริ่มจะเปลี่ยน
ไม่ใช่ ไม่ใช่เราดูในจอเราดูในจอตอนนี้หมายเลขเจ็ดสิบหกเป็นผู้นำอีกแล้วบิ๊กบอส
ครับ ครับ
อ่าเราอย่าไปดูที่มอนิเตอร์บิ๊กบอสดูที่จอ
ดูที่จอแอนที่ใจ
มอนิ ในอ้าวโดนอีกแล้วตัวเล็กโดนแล้วเปิดกว้างไปหน่อยเดียว
<laughs> ผมว่านั่นน่ะ
โดนเสียบ
นั่นน่ะตุ๊ตู่ครับอย่างนี้นะฮะผมดูนะในช่วงก่อนเข้าเส้นชัยเดี๋ยวคุณดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับเหมือนกับคู่ที่แล้วหรือเปล่านะครับตอนนี้นะฮะคู่ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับกับเกมการแข่งขันในรุ่นที่ผ่านมาเนี่ยสุรไทยแชมป์ทรัพย์ยังร้องไห้ไม่หยุดเลยอ่ะ
จริงเลย
เสียใจหนักมาก
คนที่ร้องไห้ไม่ใช่สัวไทยอะเด็
ใครอ่ะ
เป็นน้องหญิง
น้องหญิงแล้วก็นฟู
นะฟูอะไรช่างเสาลาซานก็ร้องไห้
ร้องไห้หนักมาก
ธนิดา เงียบอะไรเงียบสันเทียอะไรก็ร้องไห้
หนักมาก
หัวหมอปากหมาก็ร้องไห้
จริงดิ
ร้องไห้กันหมด
หนักมากนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมที่ติดตามจานส้ม
<laughs>
ไอ พี เอ็ม นี่ก็นะแล้วก็มีการถ่ายทอดทางสถานีวิทยุชุมชนด้วยนะครับจากจังหวัดน่านเลยนะครับ
เอาเรามาชมการแข่งขันกันต่อนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าหมายเลขเจ็ดสิบหกณรงค์รณวัฒน์กลันตานนท์นี่โดนแซงขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ครับมา
กลับกลายเป็นณัฐวุฒินาชัยลานนะครับขึ้นมาเป็นผู้นำ
เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมานะครับมาเดี๋ยวเราอยากจะลุ้นเหลือเกินนะครับว่าใกล้ๆเข้าเส้นชัยเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ
ตอนนี้
จะพลิกสถานการณ์กลับมาได้หรือเปล่าครับ
ตอนนี้หกรอบกว่าแล้วหกรอบกว่าแล้ว
ครับหมายเลขเจ็ดสิบหกนี่จะพลิกสถานการณ์กลับขึ้นมาเข้าเส้นชัยได้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆทิติพงศ์วโรกรนะครับติ๊งโนตหรือว่าเสี่ยนกรัชตะวโรกรนี่ก็เชียร์อยู่นะครับ
อ่าเชียร์เบอร์อะไร
หมายเลขเจ็ดหก
อ๋อณรงค์รณวัฒน์กลันตานนท์
ครับ
มาทางตรงดูบิ๊กบอสดูหันมองเหรอ
ดู นั่นแน่
หันมองเหรอหันมองใช่ไหมดูทางตรงซะก่อน
อันนั้นนั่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 น
อันแน่โดนเบียดโดนเบียดอันแน่โดนเบียด
นี่ครับนี่คือเทคนิคนะเทคนิคในการขับขี่นะครับมาเข้าในในครับ
อ่า อ่า
หมายเลขเจ็ดสิบหกขึ้นมาก้มก่อนยังไปไม่ได้นะครับคันเร่งเปิดช้าไปนิดนึง
โค้งดีตัวใหญ่ตัวใหญ่โค้งดีกว่า
ครับ
ตัวใหญ่น้ำหนักดีกว่าณัฐวุฒินาชัยลานตัวใหญ่ได้เปรียบ
แสดงก็
เอาดูดูดูอ่าอ่าโดนอีกอ่ามีปาด
ณัฐ ณัฐวุฒินาชัยลานี่คนอีสานเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่อยู่กำแพงแสน
ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยนครปฐมนี่เหรอ
เออ
โอ้โห พูดถึงกำแพงแสนแล้วก็คิดถึงอาจารย์อยู่ท่านหนึ่ง
ใครอ่ะ
จำได้ไหม
อย่าไปพูดถึงเลย
อ้าวไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว เรามาดูในขณะนี้ครับหมายเลขเจ็ดสิบแปด สำหรับณัฐวุฒินาชัยลานนะครับกล้องของเราจานส้ม ไอ บี เอ็ม นะครับถ่ายทอดสดจาก
ไปแล้วทางตรงแม
เอาแล้วยังยังยัง่ ถ่ายทอดสดจากสนามไทยแลนด์เซอร์กิตชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่ครับ
ชีวิตนักพากย์ของผมก็เริ่มต้นที่นี่แหละ
ตุ๊ตู่ก็เริ่มต้นที่นี่เหมือนกัน
บิ๊กบอยก็เริ่มต้นที่นี่เหมือนกัน
โอ้โห พูดถูกใจวันนี้ต้องบอกว่าเรานอกจากจะทำการถ่ายภาพจานส้ม ไอ พี เอ็ม แล้ว
ครับ
นะครับเรายังบันทึกเสียงเอ้าแซงแล้วบิ๊กบอส
จริงดิ
แซงแล้ว
เราอย่าบันทึกเสียงนะครับส่งไปที่สถานีวิทยุชุมชนจังหวัดน่านนะครับ หนึ่งร้อยจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์
อ่า ตอนนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะ
ครับรอบสุดท้ายแล้วด้วย
ดูให้ดีๆนะบิ๊กบอส
ปัญหาจะเกิดหรือเปล่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกัน
อ้าวเจ็ดแปดเป็นผู้นำอยู่ครับดูเจ็ดหกครับพยายามกอดวงนอก
เจ็ดหกเข้ามา เสียบมาเปล่ายังครับ
อ่า
เจ็ดสิบแปดยังอยู่นะยังปิดลายได้ดีนะครับหมายเลขเจ็ดสิบหกก็ยังขี่ประคอง
เอาละดูครับมีการกวาดวงนอกขึ้นไปเพื่อเพื่อทำทางตรง
เพื่อ เพื่อ
เอาละเอาละดูทางตรงพี่บอส
ยังยัง ยัง
ตีวงนอกดูทางตรงดูทางตรงดูทางตรง
ยัง อย่าเกี่ยวกันนะครับอย่าเกี่ยวกันทางตรงเอามีหลุดออกมาครับหมายเลขเจ็ดสิบหกนะครับ
โอ้ ย เอาละครับหมายเลขเจ็ดหกมาชี้หน้าใหญ่ครับเจ็ดแปดเข้าครับ
โอ้โห
อนุกูลกาบแก้วอ้าวเดี๋ยวผลอย่างเป็นทางการนะครับแจ้งอีกครั้งหนึ่งเจ็ดแปดหกแปดเจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดห้าครับให้กับเมฆรัตคีตากลันตานนท์ เป็นตำแหน่งที่ห้าครับ Honda พี ซี ที Challenger ติ้งนตช็อป เค วาย ที ไอ ซี วาย เอส นกจูเนอร์ น้องเมฆครับสวยทีเดียวน่ารักด้วยเป็นพี่สาวด้วย
อันดับที่
เข้าที่ห้าครับ
กับ
และตำแหน่งที่สี่นะครับ มอบให้กับโอ้โหณเดชน์ นี่ นิติพงษ์แสงสว่างคัสลอฮอนด้า
รอด้วย
ซี ดี ดี วาย เอส ดี เล็กทีม
หล่อเหมือนพ่อเลยอ่ะ
หล่อกว่า
หล่อกว่าคุณพ่ออีกอ่ะ
ส่วนตำแหน่งที่สามดูหน้าครับ นี่
<laughs>
ด้วยความเรียบร้อยอมยิ้มเล็กน้อยโมโหนิดนิด
ครับ
<laughs> สำหรับณรงค์รณวัฒน์กลันตานนท์ครับ โอ้ มอบช่อมะกอกให้นะครับ ไอ อาร์ ซี มอบที่สามด้วย พี ที ที ลูบิกันและรองชนะเลิศเป็นของ อนุกูลกาบแก้วคัสลอฮอนด้า ซี ดี ดี วาย เอส ดี เล็กทีมครับแล้วก็มีช่อมะกอกสำหรับรองชนะเลิศด้วยเช่นเดียวกัน ไอ อาร์ ซี และตำแหน่งชนะเลิศครับตัวใหญ่เลยนะครับมาไม่สงสัยทำไมถึงเอาชัยชนะครั้งนี้มาได้สำหรับณัฐวุฒินาชัยลานนะครับใหญ่เกินตัวนะครับแบบนี้ต้องงัดกับน้องเมฆหน่อยเดี๋ยวน้องเมฆนี่ บอกว่า ตัวใหญ่เงี้ยเจอน้ำหนักน้องเมฆหน่อยนะสูสีจะบอกให้เดี๋ยวชนกลิ้งเลย <laughs> อย่ากันเล่นครับคุณสมคิดศรีสมยศครับร่วมให้เกียรติถ่ายภาพให้กับนักแข่งนะครับและนี่คือผู้ชนะนะครับห้าอันดับขอแสดงความยินดีครับและ